สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ ช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ มาดูเรือน ซี บี อาร์ กันนะครับ ตัวนี้เดิมๆก็ใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกอยากได้ใหญ่กว่านี้นะครับเราก็จัดให้ได้นะครับ มาดูใบเดิมมันครับ กำลังถอดเลยนี่ครับ สามสิบมิลนะครับลูกค้าขอขยายเพิ่มอีกสามมิลเราก็จัดให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะได้เรื่องของอากาศนะครับขยายใบนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าแรงไม่แรงนะครับแต่ว่าเกี่ยวกับที่ว่าอากาศเข้าเยอะแน่นอนครับ บางคนถามว่าเรือนลิ้นเร่งเดิมนะครับ รถเดิมนะครับเอาเรือนลิ้นเร่งไปคว้ามาแล้วใส่ครับ ทำไมยังวิ่งได้เท่าเดิมครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับความแรงนะครับ แต่มันจะสัมพันธ์เกี่ยวกับอากาศนะครับ พอเราคว้านรูใหญ่อากาศมันก็จะเข้าเยอะนะครับพอเข้าเยอะนะครับ ทฤษฎีหลักๆแล้วนะครับก็คือเหมือนคาบูเล็กอะครับเปลี่ยนคาบูใหญ่ รอบท้ายมันก็จะเร็วขึ้นนิดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับแต่งเครื่องนี่ครับเราปรุงเครื่องยนต์ไปลูกสูบใหญ่นะครับวาล์วใหญ่ ช่วงชักยาวขึ้นเพิ่มน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปคว้านตัวนี้เพิ่มนะครับหรือว่าเปลี่ยนคาบูเพิ่ม ให้อากาศมันรับกับน้ำมันที่เราเปลี่ยนหัวฉีดไปเนี่ยอันนี้ครับรถมันก็จะเร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับอย่างที่ หลายๆคนทำกันแต่บางคนขยายหมดแล้วครับ ตัวนี้ใช้ของเดิมครับอากาศมันก็จะบีบบังคับให้เข้าเครื่องยนต์ได้แค่นี้นะครับตัวนี้เป็นตัวบังคับอากาศให้เข้าเครื่องยนต์เลยครับไปผสมกับน้ำมัน ทั้งคาร์บูเรเตอร์เลยนะครับคาร์บูเรเตอร์นี่จะเข้าตั้งแต่ปากคาบูยันรูนมหนูอากาศนะครับไปผสมกับน้ำมันครับนมหนูเมนนมหนูหลัก แล้วก็ไปฉีดพ่นเข้าเครื่องยนต์นะครับก็ตัวนี้เป็นเรือนหัวฉีดนะครับตัวหัวฉีดจะเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย มันจะยิงตรงเข้ารู ไอ ดี เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรือนเล็กเรือนใหญ่นะครับมันก็ มีความสัมพันธ์กับหัวฉีดตรงนี้นะครับ บางทีเนี่ยเราใช้หัวฉีดเดิมรถเดิมๆเลยเราแค่ขยายเรือนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ทำให้น้ำมันบางลงได้ครับเพราะว่าอากาศมันเข้าไปผสมกับเชื้อเพลิงมากกว่าของเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับเรือนลิ้นเร่งนะครับที่ผมพอมีนะครับ เพราะว่าผมก็เวลาทำเครื่องขยายซีซีขึ้นมานะครับผมก็จะเพิ่มเรือนลิ้นเร่งให้ทุกครั้งครับ แล้วก็เพิ่มหัวฉีดด้วยครับ ก็เอาอากาศเข้าเยอะน้ำมันเข้าเยอะครับเครื่องยนต์ก็ต้องจุดระเบิดได้หมดคายได้หมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์จุดระเบิดได้ ไม่หมดนะครับมันก็จะไปหนักที่หัวเทียนนะครับ หัวเทียนมันก็จะสีเข้มหน่อยแล้วก็อาจจะกินน้ำมันนะครับอาจจะไม่ได้ความเร็วเพิ่มไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเพิ่มนะครับในการคว้านเรือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับยังไงก็ ใช้เรือนใหญ่นะครับ ก็น่าจะดีกว่าเรือนเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ใหญ่เกินไปอ่ะเวอร์เกินไปมันก็จะรอรอบแค่นั้นเองครับ ผลเสียมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ เล็กใหญ่ก็ใส่ได้หมดครับ อยู่ที่ว่าจะ จูนแล้วมันจะ match กับเรือนกี่มิลแค่นั้นเองครับ บางคันก็ใส่เรือน ซี บี เดิมๆนะครับ รถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกโซนิกนะครับ ใส่ เรือน ซี บี เดิมๆ บางคันก็วิ่งเลย เร็วเลยครับ แต่พอไปคว้านเปลี่ยนใบมา สามสอง สามสาม รถรอรอบครับ อันนั้นก็กำลังเครื่องยนต์มันอาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเราขยายใบไปปุ๊บอากาศมันเข้ามากเกินไปครับ มันก็รอรอบนะครับ อะไรที่ใหญ่เกิน รูพอร์ต ไอ ดี ก็เช่นกันนะครับ ก็ บางคนส่งมาคว้านนะครับ เรือนถามว่ามันจะเร็วกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ จะวิ่งขึ้นกว่าเดิมสิบหรือยี่สิบครับพี่อะไรเงี้ยครับ ผมก็ทำคลิปนี้อธิบายให้ฟังเลยนะครับ แต่ยังไงอะใหญ่ใหญ่ๆอะมันก็ดีกว่าเล็กๆอยู่แล้วครับ เรือนลิ้นเร่งนะครับ มันไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์ด้วยครับ ที่สำคัญครับ เวลาคว้านไป นะครับ